ราศีมีน คนที่สวรรค์ส่งมาให้คุณนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์ทรายอีกแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์ก็จะพาเพื่อนๆชาวราศีมีนนะคะ มาเปิดไพ่ดูว่าใครนะคะ ที่สวรรค์เนี่ยส่งมาให้คุณนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นดวงรวมพลังงานรวมภาพรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ พลังงานอาจจะสลับตัวตนระหว่างคุณกับเขาก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูพลังงานตัวตนของเขากันจ้า หกไม้เท้านะคะ หกไม้เท้า คนคนนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะเป็นคนธาตุไฟ ราศีเมษ ราศีธนูนะคะ หรือว่าราศีสิงห์ก็ได้นะคะ คนคนนี้เหมือนเป็นคนที่ ประสบความสำเร็จในชีวิต นะคะ หรือมีเรื่องให้น่ายินดีอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่สู้กับทุกเรื่องนะคะหรือทำอะไรทุกเรื่องเต็มที่นะคะ อัศวินถือดาบ เขาลุยอ่ะ เป็นคนลุยนะคะ ลุยแล้วก็ต้องการความสำเร็จอ่ะ อาจจะเป็นคนที่กระหายความสำเร็จจริงๆด้วยนะคะ หนึ่งไม้เท้าขึ้นมา เป็นคนที่เหมือนกับกระหายความสำเร็จหรือว่า ไม่ชอบความผิดหวังก็ได้นะ หนึ่งไม้เท้าเนี่ย เป็นคน active นะคะ active ชอบทำอะไรต่างๆ ชอบทำ เรื่อง ยากๆให้เป็นเรื่องง่ายนะคะ อะไรที่ใหม่ๆเนี่ย ท้าทายในชีวิตเนี่ยชอบนะคะ คนคนเนี้ยชอบทำอะไรที่ท้าทายในชีวิต สองเหรียญค่ะ สองเหรียญ อืม เป็นคนเก่งก็จริง แต่เรื่องเงินนะคะ เรื่องเงินอาจจะเป็นเรื่องของการ ใช้เดือนชนเดือนนะ น่าจะเป็นคนที่ใช้เงินเก่งด้วยนะคะใช้เงินเดือนชนเดือนนะคะ จับแพะชนแกะนะคะ เงินหมุน หรือถ้าเขาเป็นคนมีเงินเป็นเจ้าของบริษัทอะไรอย่างเงี้ย น่าจะเป็นประเภทของเงินหมุนนะคะ ประเภทของเงินหมุนมากกว่านะ Temperance นะคะ เป็นคนเรียกร้องความสนใจเก่งเหมือนกันนะคะ อยากจะทำอะไรจะเอาตัวเองไปเรียกร้องหรือว่าให้ถ้าสมมติว่าเขาชอบคุณ เขาจะเอาตัวเองไปอยู่ใกล้ๆเพื่อให้คุณเห็นเขาหรือเขาอยากได้งานอะไร เขาก็จะต้องพยายามทำตัวเองที่จะต้องไปอยู่จุดที่คนจะได้เห็นเขานะคะ เจ้าชายถือเหรียญค่ะ เป็นคนชอบหาเงินนะ หาเงินแต่อาจจะเป็นเงินที่ อาจจะเป็นเงินที่ได้เล็กๆน้อยๆนะคะ อาจจะยังไม่ได้พอกับรายจ่ายของเขาก็ได้นะคะ รายรับเนี่ยนะคะ เอ่อ หาเงินเก่งแหละ แต่อาจจะยังเป็นคนที่เหมือนบริหารเรื่องของการเงินนะคะ ยังไม่เก่งเท่าไหร่นะคะ ยังไม่เก่งเท่าไหร่ เก้า ไม้เท้า บอกเลยว่าคนคนนี้ก็ เออ เป็นคนที่มีกำแพงในตัวเองเหมือนกัน แล้วก็เป็นคนที่เหมือน เจ็บแล้วจำอะค่ะ เจ็บแล้วจำอะไรที่เป็นบทเรียนสำหรับเขา ถ้าเขาเคยผิดพลาดอะเขาจะไม่ทำอีก เป็นคนที่เจ็บแล้วจำ จำลึกด้วยนะคะ คนคนนี้ นะคะ เก้าถ้วยค่ะ เป็นคน เป็นคนที่อาจจะเคยผ่านการแต่งงานมั่นหมายมาแล้วนะคะ หรือเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ เป็นอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมา แต่เขาก็ไม่ได้ปิดใจนะ เขาก็ไม่ได้ไม่เชิงว่าปิดใจ คือเขาอาจจะมีคนคุยอะเยอะแยะไปหมด แต่อาจจะยังไม่ได้ เปิดใจเต็มที่อะเปิดโอกาสในทุกความสัมพันธ์ แต่ยังไม่ได้เปิดใจเต็มที่นะคะ เนี่ยพระราชินีถือถ้วย ยังมีกิมมิคของความ ยึดติดกับกับเรื่องราวเก่าๆ ก็อย่างที่บอกอะว่าเขาเป็นคนที่เจ็บแล้วจำ เพราะฉะนั้นการที่ใครจะเข้ามาในความสัมพันธ์ของเขา เขาจะ ระแวงหรือว่าดูแบบดีๆ ดู ดูเป็นพิเศษอะค่ะ เขาจะไม่ใช่แบบ เข้าไปในความสัมพันธ์อย่างผลีผลามนะคะ The High Priestess เขาเป็นคนที่มีอารมณ์ศิลปินเหมือนกันนะคะ เป็น เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงเหมือนกันนะคะ เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงเหมือนกัน The Hierophant เป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะ มีคนนับถือหรือว่าวางตัวให้คนเนี่ยนับถือเขาอะเยอะ นะคะ หรือพูดอะไรแล้วคนคนรอบข้างเนี่ยมักที่จะเชื่อถือเขาพอสมควรนะคะ มักที่จะเชื่อถือพอสมควร สิบเหรียญค่ะ โอเค มาเน้นย้ำว่าเคยมีครอบครัวแล้วนะคะ สิบเหรียญมาเน้นย้ำว่าคนคนนี้เคยมีครอบครัวแล้ว High Priestess นะคะ กับเก้าถ้วยนะคะ เขาอาจจะมีคนคุยคุยมีความสัม ตอนนี้อาจจะมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับหลายๆคนนะ คุย คุยเยอะแยะไปหมดแหละ สี่เหรียญค่ะ เป็นคนขี้หึง เป็นคน ขี้หึงนะคะ ขี้หึงขี้หวงนะคะ ขี้หึงขี้หวงมากนะ The Fool ในขณะที่ตัวเองหึงหวง แต่ตัวเองไม่ชอบให้คนอื่นมาหึงหวง ตัวเองกลับเป็นคนที่ต้องการอิสระนะคะ เป็นคนรักอิสระ หรือว่าเป็นคนอาจจะดูรักอิสระ แต่จริงๆเป็นคนขาดความรักความ อยากได้ความรักหรืออยากได้ความเข้าใจจากคนที่เขารักจริงๆก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ พลังงานให้เพื่อนๆกับเขาได้ดิวกันจะเป็นยังไง อู้หล่นออกมาเลยเนาะ อ่ะ The Chariot สี่ไม้เท้า The Chariot ทำไมอาจารย์มองว่ามันน่าจะเป็นรักทางไกล แต่เป็นความรักทางไกลที่จริงจัง สี่ไม้เท้ามีความจริงจัง เขาจริงจังนะคะ เป็นในทิศทางที่ดีอะ จริงจัง พระราชาถือไม้เท้า สี่ไม้เท้า พระราชาถือไม้เท้า จริงจังแล้วก็วางแผนอนาคต เออ นี่ สิบไม้เท้า เหมือนจะไกล เหมือนจะได้เดินทางหากัน แต่มันไม่เป็นอุปสรรค เพราะกลายเป็นว่าจากคนที่ไม่ได้คิดที่จะจริงจังกับใคร กลับเจอคุณแล้ว อยากจะจริงจัง อยากจะสร้างครอบครัว อยากจะมีภาระนะคะ อยากจะมีภาระหนึ่งถ้วยค่ะ แล้วก็เหมือนกับว่าเขาเจอคุณเนี่ย เป็นความถูกใจตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ เป็นความรู้สึกดีๆตั้งแต่ครั้งแรก The Empress เขาอยากจะให้คุณมาเติมเต็ม ชีวิตของเขาให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น เข้ามาเป็นสามีนะคะ หรือภรรยานะคะ อยู่ในรูปแบบของครอบครัวที่จะสร้างครอบครัวด้วยกัน กลายเป็นว่าจากคนที่ไม่คิดจะจริงจังกับใครนะคะ กลับอยากที่จะจริงจังกับคุณนั่นเอง อาจารย์ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ช่วยกดติดตามกดไลค์ คอมเมนต์ แชร์ให้กันขอบคุณมากๆเลยค่ะ